เนี่ย ระบบที่ผมทำ ซึ่งไอ้แผงชุดชุดล่างนะแถวล่างนะ
ครับ
ผมทำเป็นสองอย่าง ทำเป็นแบบอนุกรมกับขนาน
โอ้โห
อนุกรมนี่ก็คือ
สายเบอร์อะไรเนี่ย
เออเบอร์ เบอร์หกเบอร์สิบ
อันนี้นะครับเรามา เยี่ยม แวะหาลูกค้านะครับ รุ่นยุคบุกเบิกเลย
เนี่ย เนี่ย อันนี้ ชุดอนุกรม แต่ถ้าหากว่าจะเอาชุดเอเนี่ยชุดสี่แปดโวลต์คือชุดนี้ แต่ตัวนี้มันเสียไปแล้วคอย เนี่ย
ครับ
แต่ชุดนี้ยังทำงาน แต่ก็ไม่มีผลนะเพราะว่าตัวนี้มันคือตัวแม่ เนี่ย โดยจ่อยจ่ายไปที่นะไอ้คัดเอาไอ้ตัวหลังเต่านะ
อืม
นะ อันนี้ของแผงชุดล่างนะ
ครับ
ซึ่งผมทำแบบอนุกรมกับ
ขนาด
ขนาน ก็โดยใช้ตัวนี้เอาจะใช้อนุกรมก็ใช้ตัวนี้
เอาไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์มาเป็นตัวเลี้ยง
เอ้ยไม่โซลาร์เซลล์
นะ
เออ
ใช้ได้ด้วยเหรอ
เออเนี่ยโซลาร์เซลล์เอาไฟโอเลี้ยงไอไฟไฟฟ้านี่มาแค่ control แค่เฉยๆ
อืม
เพราะเมื่อก่อนนี้ไอตัวเนี้ยผมมีผักไง ว่าไปใช้กับไอ ปั๊มน้ำ อีกอันนึงก็ไปคือไปใช้กับ ไอตัว off-grid อะ
ครับ
ที่ใช้ไฟแบตเตอรี่อะ
ครับ แล้วอินเวอร์เตอร์ สามสี่ตัวนี่ยังใช้ได้อยู่ไหมเนี่ย
ได้
อินเวอร์เตอร์รุ่นแรกๆเลยนะ
มันไอไอตัวซ้ายมือไอ้นั้นคือคุมของไอปั๊มน้ำไอตัวที่ที่บ่อที่ตรงข้างรั้ว
โอ้โห
แต่
รุ่น ก็ยังใช้ได้อยู่นะเนี่ย
ได้ได้หมดอะ
อืม
ไอตัวนี้นี่ยังไม่ได้ต่อเข้าไป
อือหือ
ไอตัวนี้ใช้คุมโครงการนี้ก็คือคุมปั๊มไอหอยโข่งส่งน้ำขึ้นแท้งสูง
ครับ
คือสามารถ supply ก็ได้หมดไง
ทำเตี้ยไปหน่อยเนาะ <laughs> ปวดขา
คือไอโครงการของไอตัวนี้มันยังยังเลื่อนลอยอยู่อ่ะ แต่โครงการที่แท้จริงนี่คือตรงนี้จะเป็นในนั่น อาคารห้องเก็บโลงเก็บของแล้วก็ความสูงผมกะไว้อยู่นะ หกถึงเจ็ดเมตรนะ
ก็
และไอ้แผงพวกนี้จะขึ้นไปอยู่บนหลังคานู่น
โครงการนี้ผมก็ได้ยินตั้งแต่หกปีที่แล้วแล้วนะ
ใช่ ใช่ เพราะไอเดียเนี่ยยังไม่ไปไหนเลยเนี่ย
ก็เหลือแต่คานกับโครงเหล็กอยู่เนี่ย
เออใช่
แล้วชุดชุดนู้นเป็นชุดแรกหรือเปล่าชุดนู้นชุดแรกนะ
ชุดนั้นชุดแรก
แล้วก็ตัวนี้เป็นแผงมือสองน้ำท่วม
อ่าฮะ
อ่าแผงน้ำท่วมตอนสมัยนั้นเป็นของซันเทคเนาะ
เออเหอ ชุดนั้นนั่นไอ้หมื่นขาดห้าร้อยอ่ะ แผงอะ
ชุดนั้นชุดนั้นใช้ปั๊มตัวไหนครับ
ชุดนั้นตอนนี้ใช้ปั๊มตัว เอ่อใช้ปั๊มตัวนู้น
ตัวที่สูบอยู่บ่อปลาแล้วนะ ที่ตั้งแต่ หกโมงครึ่งนะ
เออ
โอ้ ตอนนี้แดดออกเลยยิ่งแรงเลยใช่ไหม
เออเนี่ย
เดี๋ยวเรามาดู มาดูแผง รุ่นแรกๆกันเลยนะครับเป็นแผงโมโนด้วยนะครับตัวนี้
อ่าฮะ
เซลล์ยังดำปีอยู่เลย อันนี้เป็นของญี่ปุ่น
เออ
นะครับ
เนี่ยของเปียกทั้งนั้น ไอ้นี่ก็ใช้ได้แล้วเนี่ยชาร์จกับแบตเนี่ย
นี่แค่เอาสองแผงเนี่ยชาร์จลงแบตเตอรี่ยี่สิบสี่โวลต์กับระบบแสงสว่างในนี่ผมว่า พอแล้ว
อืมฮึ
นี่แค่สองแผงเนี่ย เอาแบตเตอรี่มาใส่เป็นยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
แล้วก็เอาหลอดอีพวก ยี่สิบสี่โวลต์เนี่ยใส่ สว่าง
เออ เออ
รุ่นรุ่นนี้มีล้อเลื่อนหมุนหมุนหมุนตามทิศ